นี่เรามาต่อกันที่ practice 1 นะครับ ก็คือจากคำคุณศัพท์ที่ผมแนะนำให้จำเป็นคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกันนะครับและวิธีการนำมาใช้ก็คือบอกว่าบางสิ่งเป็นอย่างไรโดยใช้ verb to be มาคั่นจะ is หรือ are ก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้ตัวตั้งต้นน่ะมันเป็นชิ้นเดียวหรือหลายๆชิ้นนะครับหรือนับได้หรือนับไม่ได้นะครับโดยผมยกตัวอย่างที่ตัวอย่างคือคำว่า good กับ bad นะครับก็ให้แต่งประโยคประมาณนี้ครับว่าสิ่งนี้เป็นอย่างนี้และสิ่งนี้เป็นอย่างนี้ก็คิดถึงความสอดคล้องของความเป็นจริงในเนื้อหาอย่างตัวอย่างคำว่า good ผมบอก milk is good นะคือนมมันดี but แต่นะ whiskey is bad นะฮะเหล้าไม่ดีเป็นต้นนะครับ ก็จะมีทั้งหมดตรงนี้นะก็คือคำคุณศัพท์ทั้งหมดนะครับ แต่งประโยคว่าสถานการณ์ต่อไปนี้คำเหล่านี้เราจะสามารถแต่งได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็ลองใช้จินตนาการและแต่งออกมาให้เหมาะสมนะครับ และนั่นนำมาสู่ 35 คู่ของคุณศัพท์ จริงๆก็แนะนำมาหมดแล้วนะครับ ลองแต่งประโยคให้อย่างเหมาะสมแล้วกันนะครับ ถัดมาเราจะเริ่มสู่ประเด็นละ การถามความคิดเห็นนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการถามความคิดเห็นครับปกติแล้วคุณจะต้องพยายามทำให้เพื่อนๆทราบว่าสิ่งที่คุณกำลังพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความคิดเห็นนะความคิดเห็นก็คือไม่ใช่ข้อเท็จจริง คือไม่ใช่ fact ดังนั้นผมย้ำเสมอว่าความคิดเห็นไม่ใช่เรื่องของถูกและผิดครับแต่ว่ามันต้องมีรูปแบบของการใช้ภาษาเพื่อระบุว่านี่เรากำลังพูดถึงความคิดเห็นไม่ใช่ข้อเท็จจริง ซึ่งเราเริ่มต้นที่คำถามก่อน จากตารางนี้นะครับจะเห็นคำถามซึ่งหลากหลายมากครับนะตัวแรกครับ what do you think of นะครับและตามด้วยบางสิ่งบางอย่างนะครับ ซึ่งในภาพรวมมันก็คือคำนามนะไม่ว่าจะเป็นคำนามตรงๆ หรือกริยา ing ซึ่งในสถานการณ์ก็คือเป็นการทำบางสิ่งบางอย่างก็เป็นคำนามเช่นกันนะครับ What do you think about คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับ How do you feel about คุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับนะ What do you reckon about reckon ก็คือเหมือนกับ think นะ What is your opinion of อันนี้ตรงๆเลย อะไรคือความคิดเห็นของคุณต่อสิ่งนี้นะครับ หรือ What do you think about that นะครับ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับมัน What are your views on views ก็คือมุมมองหรือทัศนะก็ถือเป็นความเห็นนะครับ Where do you stand on คุณยืนอยู่ฝั่งไหนก็คือฝั่งเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ Are you aware of ถ้าเป็นตรงๆแล้ว aware แปลว่าตระหนักนะครับ นั่นคือคุณมีมุมมองที่ชัดเจนหรือยังเกี่ยวกับเรื่องนั้นก็เป็นการถามคิดเห็นเช่นกันนะครับ ซึ่งทีนี้อย่างที่ผมบอกครับว่ามันจะตามด้วยคำนาม แต่ตามได้ 2 แบบนะคือลักษณะการเอากริยามาเติม ing ว่าเป็นการกระทำอย่างนั้นดูตัวอย่างนะครับ What do you think of drinking coffee นะครับคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการดื่มกาแฟฮะเป็นการดื่มนะครับหรือ How do you feel about revising this plan นะครับคุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับการที่จะแก้ไขแผนนี้นะครับคือการกระทำนั่นเอง แต่บางครั้งถ้าเราไม่ได้บอกการกระทำแต่หมายถึงคำนามไปเลยนะครับ What do you think about the project คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับโครงงานนี้ What do you reckon about the latest show นะครับคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการแสดงล่าสุดนี้นะครับ What is your opinion of my report นะคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับตัวรายงานของฉันนะครับ What do you think about that นะครับจากการนำเสนอของเขาอะคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับมัน อันนี้เป็นลักษณะของการเกริ่นถึงประเด็นที่อยากจะจับก่อนแล้วตามด้วยคำถามนะครับ What are your views on this situation นะครับคุณมีทัศนะหรือมุมมองอย่างไรกับสถานการณ์นี้นะครับ Where do you stand on this argument นะครับคุณยืนทางฝั่งไหนของการโต้เถียงตรงนี้นะครับ Are you aware of being risk investing this kind of business นะครับคุณตระหนักถึงภาวะความเสี่ยงของการลงทุนในธุรกิจประเภทนี้ไหมนะครับก็เป็น รูปแบบที่ใช้ในการสร้างคำถามหรือนะครับอันนี้แยกมาหนึ่งตัวเลย ซึ่งอันนี้จะเป็นโครงสร้างที่แตกต่างไปคือจะคิดอย่างไรถ้าที่จะต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะเป็นต้นนะครับ What would you say to นะครับจุดๆๆนะครับตามด้วยกริยานะครับ What would you say to the final decision นะครับแล้วคำถามด้วยคำว่า if นะครับคือสถานการณ์ที่มีเงื่อนไขมานั่นเองนะครับ แปลนะครับ What do you say to the final decisions if we rejected his work เนี่ยคุณคิดอย่างไรกับการตัดสินใจนะฮะครั้งสุดท้าย ถ้าหากพวกเราปฏิเสธงานของเขานะฮะก็เป็นการตัดความเห็นโดยมีเงื่อนไขมาประกอบการตัดสินใจนะครับ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นระดับสูงนิดนึงในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะครับ แต่ในเนื้อหาการฝึกเนี่ยเราคงไม่จับลึกขนาดนั้นนะครับ และนั่นนำมาสู่ practice 2 นะครับ จับคู่สถานการณ์ต่อไปนี้ครับผมจะพยายามมองให้มันเป็นใกล้ๆตัวอยู่ในมีโอกาสนำไปใช้ในชีวิตประจำวันสูง ก็คือมีคำถามแสดงความคิดเห็นทางด้านซ้ายมือ โดยคุณต้องเลือกว่าทางขวามือนั้น มันเป็นการแสดงความคิดเห็นที่สอดคล้องกับคำถามใดนั่นเองนะครับ มี 10 ข้อ มีทั้งหมด 10 ข้อนะครับ แต่มีตัวเลือกเกินมา 2 ตัวนั่นมีตัวหลอกก็ต้องระวังนะครับระวังโดนโจทย์หลอกนะครับ จับคู่ให้เหมาะสมและตรวจสอบคำตอบในตัว e-book นะครับ ถัดมาครับ practice 3 นะครับ จากรูปแบบของคำถามที่ ได้แนะนำไปแล้วนะครับ ให้ทำการสร้างคำถามนะถามครูของคุณก็คือผมนี่แหละครับ ปากเปล่า โดยใช้ความเห็นของคุณที่อยากจะทราบในบางสิ่งบางอย่างกับความเห็นของผู้สอนนะครับ และก็ถ้าหากมีความผิดพลาดอะไรอาจารย์แนะนำมาก็ลองปรับใช้ให้เหมาะสม อันนี้เป็นกิจกรรมที่ทำในชั้นเรียนนะครับ ถัดมาครับหลังจากเราฝึกการถามแล้วต่อไป ในมุมกลับนะครับ เมื่อถูกถามก็ต้องมีการแสดงความคิดเห็นนะครับ การแสดงความคิดเห็นตรงนี้โดยปกติแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับไม่มีถูกไม่มีผิดนั่นคืออะไรก็ได้นะครับ แต่ เราควรจะมีรูปแบบประโยคที่สะท้อน หรือให้ผู้ฟังทราบว่าโอ้สิ่งที่คุณกำลังพูดไปนี้ มันเป็นแค่ความเห็นคือมีคำเกริ่นนำให้รู้ว่าอ๋อนี่เป็นความเห็นนะไม่ใช่ข้อเท็จจริง ตัวแรกนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นคำที่ค่อนข้างจะปลอดภัยที่ใช้และมันง่ายง่ายสุดแล้วนะครับคือคำว่า I think นะครับ I think ฉันคิดว่านะครับ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเลย ประธานกริยากรรมเหมือนสักครู่ที่พูดมานั่นเองนะครับ เป็นตัวอย่าง ดูตัวอย่างด้านล่างนะครับ I think this movie is boring นะครับ ผมคิดว่าภาพยนตร์นี่มันน่าเบื่อนะครับ I think your assignment is rather difficult นะครับ ผมคิดว่างานมอบหมายของคุณมันค่อนข้างที่จะยาก I think the meeting is about to be postponed นะผมคิดว่าการประชุมมีแนวโน้มว่าจะถูก เลื่อนออกไป about to หมายถึงเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ แม้จะยังไม่เกิดแต่จะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ แบบแรกนะครับ แบบที่2นะครับ as far as I'm concerned ครับนะเท่าที่ผม concern ปกติแปลว่าห่วงใยแต่พอแปลในสถานการณ์กันมาคือเท่าที่ทราบมาเท่าที่รู้มานะครับแล้วก็ตามด้วยโครงสร้างเหมือนเดิมประธานกริยา adjectives นะครับก็คืออะไร as far as concerned it is good to practice a lot นะเท่าที่ผมทราบมานะครับมันเป็นสิ่งดีที่จะต้องฝึกให้เยอะๆนะครับ as far as I'm concerned it is his project not ours นะครับ เท่าที่ผมทราบมามันเป็นโครงงานของเขาไม่ใช่ของเรานะครับ As far as I'm concerned Peter can get rid of this problem นะครับเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยปีเตอร์จะสามารถกำจัดปัญหานี้ไปได้นะครับ as far as concerned เป็นแบบที่2นะครับ I think ก็ได้นะ as far as concerned ก็ได้ หรือนะครับอาจจะเติม I think หลัง as far as I'm concerned ก็ได้นะครับก็ทำให้ย้ำให้ผู้ฟังทราบว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นความคิดเห็นนะครับสองแบบแล้วนะครับ แบบที่3นะครับบางครั้งเราจะได้ประโยคนี้ครับ From my point of view นะครับ point of view ก็คือมุมมองในมุมมองในจุดในประเด็นที่เป็นทัศนะของฉันนะครับ และตามด้วยประธานกริยากรรมเหมือนเดิมนะครับ From my point of view the players are very poor นะครับในมุมมองของผมแล้วเนี่ยผู้เล่นแย่มากเลยนะครับ From my point of view they try their best นะครับในมุมมองของผมแล้วพวกเขาได้พยายามอย่างดีที่สุดของพวกเขาแล้วนะครับ ก็ใช้ from my point of view ถัดมาครับ อันนี้ก็ยิ่งง่าย ยิ่งทำให้ชัดเลยว่านี่ความเห็นนะ นั่นคือคำว่า in my opinion นะครับ ในความคิดเห็นของผมแล้ว เราเติม I think ไปด้วยนะ ยิ่งชัดเลยครับ In my opinion นะจะมี I think ก็ได้นะครับ หรือไม่มีก็ได้นะ In my opinion the stadium is too small นะครับ ในความคิดของผมแล้วผมว่า stadium หรืออาคารที่สำหรับการชมกิจกรรมตรงนี้มันเล็กไปนิดหนึ่งนะครับ In my opinion the ticket can be sold somewhere นะครับ ผมคิดในความคิดของผมแล้วนะ ตั๋วน่าจะถูกขายไปนอกสถานที่สักแห่งหนึ่ง ถัดมานะครับ personally I think นะครับสังเกตนะครับ I think นี่สามารถแทรกได้ทุกสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น as far as concerned from my point of view นะ in my opinion และท้ายสุด personally นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ เราใช้คำว่า I think นะครับ ตัวอย่างนะครับ Personally I think the music is very great นะครับ ผมคิดว่าดนตรีมันเยี่ยมมากเลยนะครับ Personally I think the band played it beautifully นะครับ ผมคิดว่าวงดนตรีวงนี้เล่นมันได้อย่างไพเราะมาก beautiful ปกติว่าสวยนะครับ แต่พอเป็นการพูดถึงดนตรีหรือเพลงเนี่ย คือเพราะไพเราะเล่นได้เพราะนั่นเองนะครับ จากที่ผมพูดแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเกริ่นนำหรือเป็นประโยคที่ใช้เกริ่นนำเพื่อให้ผู้ฟังทราบว่านี่กำลังจะเป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับ ผมจะไปภาพยนตร์ให้คุณดูนะครับ และแสดงความคิดเห็นว่าคุณคิดอย่างไรต่อบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในภาพยนตร์นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปฝึกในชั้นเรียนนะไม่ต้องกังวลเรื่องของความถูกผิดอย่างที่ผมบอกครับ ความคิดเห็นคืออะไรก็ได้ แต่พยายามทำให้ ตัวรูปประโยคที่ใช้เกริ่นนำนะไม่ว่าจะเป็น I think, as far as I'm concerned, in my point of view นะครับอะไรอีกล่ะ personally นะครับ in my opinion มีตรงนั้นและเกริ่นนำมานะครับก็จะเป็นการแสดงความคิดเห็นนะซึ่งจะมีให้ภาพยนตร์ให้ดูทั้งหมด 10 ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะเบรกกันตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเรากลับมาในการแสดงความคิดเห็นสนับสนุนว่าทำไมเราจึงมีความเห็นต่อสิ่งนั้นพักสักครู่ครับ